ไซเพอรัสอันเทอนิ อันเทอนิโฟลิอุสนะครับ ส่วนชื่อวงนะครับอ่า ชื่อวงนะครับชื่อว่าซิเพอราอาซีอีนั่นเองครับ ครับในส่วนของพืชต้นอ่าพืช อ่าชนิดนี้นะคะเป็นชื่อพืชก็ชื่อว่ากกดอกขาวนะครับ ลักษณะวิสัยนะคะเป็นไม้ล้มลุกนะครับอ่าส่วน ลักษณะ ทั่วไปของเขานะครับก็จะเป็นต้นที่เป็นพันไม้ประเภทเดียวกับหญ้าลำต้นมีลักษณะเป็นเส้นเล็กยาวและเป็นเหลี่ยมผิวเรียบมีสีเขียวลำต้นมีความสูงประมาณ สี่ถึงยี่สิบ นิ้วลำต้นมีราก มาก เมื่อขยี้ดมมีกลิ่นหอม ใบมีใบมีลักษณะเป็นเส้นยาวแคบปลายใบแหลมโคนใบ อ่าโคนใบเป็นสีม่วงขนาดอ่า ขนาดของใบนะครับกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสาม ถึงสามเมตรนะครับก็ ยาวประมาณ หนึ่งถึงสี่ นิ้วนะครับดอกนะครับดอกเป็นช่อมีรูปทรงกลมติดกันเป็นกลุ่มแน่นสีเขียว ออกขาวยาวประมาณ สี่ถึงแปด เมตรแปดเมตรนั่นเองครับดอกออกบริเวณปลายยอดนะครับโคนดอกมีกลีบ รองช่อดอกสามกลีบมีลักษณะคล้ายใบยาวประมาณ หนึ่งจุดหก ถึงห้า นิ้วนั่นเองครับดอกเมื่อแก่เต็มก็จะหลุดร่วงไปผลผลมีลักษณะค่อนข้างแบนกลมรีส่วนที่ใช้ทั้งลำต้นและรากเงา แหล่งที่พบนะครับก็จะอ่า พบอยู่ด้านหลังของอ่านี่เขามาดูก่อนอันนี้อันนี้นี่เขาเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับมาดูใบของมันนะครับก็จะมีขนาดที่แบบยาวมากยาวจริงๆนะครับแล้วก็ ลำต้นของเขาก็จะเป็นลำต้นที่ยาวจริงๆนะครับและแล้วก็ส่วน อ่าบริเวณรอบๆก็จะเป็นมีพืชต่างๆนะครับแบบดอกไม้นิดหน่อยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น มี พืชที่แบบไปที่ตายไปแล้วนะครับของของต้นพืชอีกแบบหนึ่งส่วนการขยายพันธุ์นะครับด้วยการ ขยายพันธุ์เนี่ยด้วยการใช้เมล็ดแพร่กระจายพันธุ์ด้วยเมล็ดและส่วนของลำต้นเนี่ยใต้ดินนะซึ่งจะ เลื้อยแผ่ขยายออกไป สรรพคุณของดอกนี้นะครับต้นนี้ก็จะรากมีรสฝาดแก้ ผดผื่น คันตามผิวหนังแก้ลมพิษแก้พิษภายในแก้ตับไตพิการบำรุงกำลังขับ ระดูขับปัสสาวะหัว รสหอมร้อนต้มเอาน้ำดื่มส่วนบริเวณที่พบนะครับก็ด้านหลังสนามกีฬาเลยครับสนามฟุตบอลนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ